เอามาเลยอ่ะ พัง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  พังหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเจอถ่ายรูปคู่กับนางปลา เป็นไงกันหืมหืม ทำไมนางอ่ะ โอ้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  ไหนไหนเอาขามาถีบแม่เหรอเนี่ยอยากได้อยากได้บอล ไอ้ยะ อยากได้บอล อยากได้บอลโอ้ยกล่องเอ้ยกระโดดทีไปเหรอนี่เหรออยากได้อยากได้แม่โตอยากได้ แม่แม่แม่อยากไปอยากได้ มันอยู่ตั้งนานแล้วก็มาทำ นี่นี่นี่ อ้วน เออ สบายใจ สบายใจ เฮ้ยเฮ้ยโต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 โอ้โหทำไมตรงนี้มันขาวอ๋อเดี๋ยวน้ำมันลอย นี่อยากจะกินโต โตโตโต แม่ปวดหัวแม่ไปกินยาก่อนนะอันนี้แม่ไปเลยแล้วเดี๋ยวโตเฝ้าน้องให้ นะโอ้โห เหนื่อยอ่ะ เฮ้ยโต มันต้องกามา สิงโตเล่นกับน้องดึงเลยอะ พอนะ ไหนคนโตไหนแล้วครับโตไหนแล้ว ดูตาตาอาจารย์จะปิดนะแต่ก็ยังเล่นนะ โต ว่าง ว่าง เล่นเนี่ยเล่นเล่นจนเหนื่อยนี่ฝีมือ ฝีมือใคร
ฉันว่าความรักมันเหมือนดอกไม้
สภาพ สภาพ สภาพ
รักดูสดใสมีไอกลิ่นหอ
สภาพ สบายเนาะอากาศมันไม่ร้อนชัดหน่อย
ม ต้องเป็นดอกแท้ไม่ใช่ดอกปลอม ต้องมีดอกเดียว
พยายามเนาะ เอาไปเล่นเลยลูก พยายามเนาะเด็กอ้วน เก็บเลย ไม่สนใจ ไม่สนใจเห็นเขาไม่สนใจเรา เนี่ย มันจะไม่ให้เหลือเนี่ย อันเนี้ย ขู่เอาหวยหรือแพ้เอาเลขเหรอฮะ แพ้เอาเลขเหรอหรือยังไง ฮะ เกินไปอะไม่ต้องมา อะไร ช่องอะไรช่องพี่เขาครับนี่คือตาคือตาคือตา เออคือตา แม่ครับไอ้เมื่อวานนี้นอนทั้งสลบอะไรเขาเรียกว่าสลบ เออสลบครับ คำนะคำนะอือหือได้สิงโตชมนกชมไม้ดอกกุหลาบกำลังงามครับพี่ครับ ไม่เลย มันเลอหรอกมันเลอชักรักเธอ เมื่อคืนนี้ใครมาแกะเมื่อเช้านี้ใครมาแกะข้างหัวแม่ท่านสิงโตมาช่วยแม่แกะรังครับ เอาสิงโตมาช่วยแม่แกะรังครับ อ้อน อ้องอ้อง อ้องครับผม อ่ะเอาลื่นเอาลื่นว่ะเอาลื่นว่ะเอาลื่นว่ะเอาเอามันมืดนะลูก น้องน้องน้องเอาจุงดิ่งจุงดิ่ง จุงดิ่งจุงดิ่งโอ้โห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 จุงดิ่งจุงดิ่งครับคุณแม่ครับโอ้ย มืดแถวเว้ย ยังจะเอาตีนลงก่อน ทำไมเอาตีนลง เออ เนี่ยแล้วก็เปียกเข้าบ้านแล้ว เป็นไงอ่ะ นี่แหละค่ะ
ตั้งใจเอามาให้เลยอันนี้ของใหม่
ไม่เท่าไหร่กี่กิโลไม่เอา
นี่เอามาให้เฉย ไปเอาไปให้แม่
โอ้โห โตไม่ต้องเลยอือหือ อือหือ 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 นะ
อันนั้น
โอ้โห
ตั้งยี่สิบโลดิ
เขาขายเขาซื้อยังไงอ่ะ
เขากิโลละสี่บาทครับกล่องนะครับ
นะ อ๋อเจ็บ
แต่ตะกร้านี่กิโลละ
ตะกร้าก็ขายอ่ะอ๋อเพราะว่าเรา
เก้าแบบนี้กิโลละสิบสี่บาท
โอ้โห อือหือ
ดู
ด่านเห็นไหมพี่โต ไม่ต้องไปไม่ต้องไม่
ให้แม่เลยนะแม่
แล้วก็ไม่ต้องไอ้นั่นด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ไม่ต้องไอ้ฟ้องด้วย พี่เขามาให้แม่ ไม่ต้องฟ้อง
อันนี้เอามาให้แม่มันเขียวหน่อยอันนี้มันเขียวหน่อย
ใครเอามาเอามาให้คนเนี่ย
เนี่ยพี่มันเนี่ยมันเป็นแค่เนี่ยมันเป็นตำหนิข้างหลังสิงโตข้ามไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ให้แม่ดีกว่า
เดี๋ยวแม่หั่นให้เดี๋ยวแม่หั่นให้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเละหมด โอ้ยดำหมดแล้วโอ้โห
เอ อ
แขนเกินก็พังหมดแล้ว
เออแล้วเล็บยาวด้วยนะไอ้โตอ่ะ ไม่ได้ตัดเล็บให้ มาเลย นี่นี่ เออฝรั่ง แตงโม มาแล้วเขาบอกว่านอนได้แล้ว เปแม่ก็หล่น
เป็นลำดี เราไปเอาไปเรือ
มาลูกมา เอ้ย
พักเนื้อหาตอนตอนกับสิงโตเลย
มือ
ไม่ได้ก็กินไม่หมดทันที
งาน
กินอย่างยาก แต่ถ้าเองมีพิรุธอันใด
หางหาง
อย่างหมาตัวตัวสี่สิบห้าวันอ่ะที่ไปเอามา
เดี๋ยว ไอ้นี่กิน ทุกอย่างเนี่ย
แต่มันกินยากไม่เกินมันเป็นเด็ก
มาแล้วลงมา เดี๋ยวดูปลา เอามาแม่ล่ะลงมาได้แล้ว ยืนเฝ้านะยืนเฝ้านะ
ก็จะแบบนี้ครับ
โตมาเร็วๆ
นี่คือหน้าดินนะครับ
เร็วมาดูปลาเนี่ยเร็วๆ
ให้ดินมันจับไว้ แบบนี้จะทำให้ดิน
มองยังกะจะไปช่วยช่วยไหมล่ะน่ะ แม่ไปกินแตงโมดีกว่าว่ะอุ้ยบอกแตงโมกินดีกว่าว่ะ มาเร็วมาเร็ว ไอ้ว่าง มาเร็ว ดินดำเนี่ยตีนดำแล้วนั่นน่ะ
ลำดวนบอกข้าว่า
เร็วเร็ว ไหน นี่แม่แม่แม่ แม่ ส่องกับส่อง มาแล้วนะแม่ไปแล้วนะ แม่ไปกินแล้วนะกินแตงโมดีกว่าปะเร็วๆ เฮ้ยตัวนี้ก็ น้อง น้อง
ทำไม
บุ๊กบุ๊กบุ๊กอะไรตรงนี้นะน้องนี่
อะไรมาให้กิน
ชอบมาทักทายสิงโตสิงโตชอบมาทักทาย
มีเลี้ยง
นาน ได้ขนมมาแล้วพี่โตไปช่วยเลย คุณคุณหน่อย มาเร็วพี่โต ยืนจ้องอ่ะผู้คุมอ่ะ เขาคือผู้คุมนะ <laughs> โอ้ มันนั่งเต็ม มันนั่ง มันนั่งเต็มไปกระถางต้นไม้เลยอ่ะ
ดูดูนี่หาปลาไม่ใช่สิงโต
เอ อ ฮะ
หรือว่า ตามปลาเขา
จะเปี้ยเลยถ้าเห็นแบบเต็มตัว ถึงเดี๋ยวหาไอ้ไม้มาดันฝั่งนี้ไว้สักแผ่นหนึ่ง
ทำปลาแดดเดียวไว้ให้แม่เลยนะวันหลังอ่ะ
ว้ายไม่เอานะลูก
ทำปลาแดดเดียวไว้ให้แม่เลยนะวันหลังอ่ะ
จ่ายปลาไปเยอะ สิงโตไม่ได้กินขนมแล้วทุกวันนี้เดือนสองเดือนมาเนี้ยสามเดือนเหอะ ไปลูกไป แม่จะไปอาบน้ำเนี่ย เร็วๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอู้ขี้เกียจทำงานจังเว้ย ไม่ยังไม่ได้ทำงานเลย
เอาอีกแล้ววันนี้บอกแม่ ไม่เห่าแล้วแม่บอกแม่สิ
ห้ามเห่า
ผมไม่เห่าเลยบอกแม่สิ
เอ้
เรียบร้อยอยู่คนเดียวบอกแม่เลย
ย ลงมาได้แล้วอ้วน อ้วน อ้วน เร็ว
ไปตรงนี้
เฮ้ยได้หลายตังค์อยู่
ได้ทั้งสามร้อย